สับสน สมองกระทบกระเทือน หรือทั้งหมดนั่น ปวดหัว
ผู้ ผู้เป็นอะไร ไม่สบายเหรอ
ผมไม่ได้เป็นอะไร
อย่าทำให้พี่เป็นห่วงสิ
พี่ทำอะไรเนี่ย
ก็ผู้บอกว่าผู้ปวดหัวนี่
ก็ปวดหัวเพราะพี่นั่นแหละ พี่หนีออกจากโรงพยาบาลทำไม
พี่อยากเจอผู้
แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่พี่จะต้องหนีออกจากโรงพยาบาล นี่พี่เซอร์จะไม่คุยกับผมเหรอ พี่เซอร์ครับ พี่เซอร์ครับ
เด็กขี้โกง
ทีนี้พี่จะตอบผมได้หรือยัง
พี่ พี่อยากมั่นใจว่าที่นี่ โลกใบนี้มีผู้ ทุกคนบอกกับพี่ว่าผู้ไม่ใช่แฟนพี่ บอกว่า บอกว่าพี่ต้องพักเยอะๆแล้วก็บอกว่าพี่สับสน แต่พี่ไม่ได้สับสนนะ นี่ไง ผู้ยังอยู่ตรงนี้กับพี่อยู่เลย
งั้นพี่ก็รู้ใช่ไหมครับ ว่า ผู้คนเนี้ย ไม่ใช่พู่กันคนนั้นน่ะ
นั่นสิ ตอนนี้ผู้ยังไม่ใช่แฟนพี่
แต่ถึงผู้ไม่ใช่แฟนพี่อ่ะ ผู้ก็เป็นห่วงพี่ได้นะ และถ้าพี่อยากให้ผู้เป็นห่วง พี่ต้องสัญญากับผู้ ว่าพี่จะไม่หนีออกจากโรงพยาบาล จะไม่เบี้ยวนัดหมอ และจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เข้าใจไหม
แต่ถ้าพี่บอกว่าไม่ล่ะ
นะครับพี่เซอร์ นะ สัญญากับพู่นะ ว่าพี่เซอร์จะไม่ทำอีก ไม่หนีออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
เด็กขี้โกง
อย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม